ต้นข้าวพาฟิต ทีมรักตัวเอง สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ข้าวก็จะมาพาฟิตเชิญชวนทุกท่าน มากลิ้งลูกกลิ้งสร้างซิกแพคเพื่อสุขภาพตัวเราเองค่ะ สำหรับมือใหม่ ฝึกกลิ้งวันแรกก็ควรจะกลิ้งไปสั้นๆค่ะ ทำหลังงอเหมือนกุ้งค่ะ กลิ้งไปแค่ช่วงแขนแล้วก็กลิ้งกลับ อย่าลืมเกร็งหน้าท้องของเราด้วยนะคะ ที่สำคัญ ควบคุมอาหารด้วยค่ะ ซึ่งพี่ข้าวก็ ออกกำลังกายด้วยลูกกลิ้งมาประมาณหนึ่งปีแล้ว แต่ไม่ได้ควบคุมอาหารค่ะ กลิ้งเอาแค่สุขภาพแข็งแรง เพราะว่าตัวเองก็อายุเยอะแล้วขอให้แข็งแรงก็พอค่ะ วันนี้พี่ข้าวก็จะมากลิ้งลูกกลิ้งหลากหลายขนาดค่ะ ตอนนี้กลิ้งสิบนิ้ว นี้ก็ มาล้อเดี่ยวบ้างค่ะ ล้อเดี่ยว ห้านิ้ว ซึ่งเป็นของกลุ่มน้องบอล ชอบกลิ้งสองค่ะ ใครสนใจก็ติดต่อกลุ่มน้องบอลได้นะคะ ส่วนลูกกลิ้งสิบนิ้ว ล้อใหญ่ กลุ่มของน้องยอด ก้ามกระป๋องค่ะ มือใหม่ก้ามกระป๋อง ใครสนใจก็ติดต่อกลุ่มน้องยอดได้นะคะ ซึ่งพี่ข้าวก็มีหลากหลายลูกกลิ้งค่ะ ได้มาจากรางวัลทำกิจกรรมกลุ่มทั้งนั้นค่ะ นี่คือล้อเดี่ยว สำหรับมือใหม่ ควร จะใช้ล้อเดี่ยวเพื่อง่ายต่อการทรงตัวนะคะ เชิญชวนทุกท่านมากลิ้งเพื่อสุขภาพสร้างซิกแพคกันนะคะ